ก็ต้องทำแบบไหนอะครับ
มันทำได้หลายแบบก็คือ
เอาเราทำแบบ
เขาทำให้มันเมื่อก่อนวันลอยกระทงเขาเอา ดอกบัวมาลอยน่ะแต่ว่า พอดอกบัวมันหายากเขาก็เอา ใบกล้วยใบตองแทนมันง่ายกว่าเอามาทำให้มันคล้ายๆรูปดอกบัวแบบนั้นน่ะ อ่า
3 2 1ไป
วักพี่จะต้องวักน้ำให้มันมา
ยังไม่ได้ลอยเลย
ฟังคว่ำเพราะอย่างนี้อ่ะพี่จะทำ
ถึงเส้นชัยก่อน
มันหมุนรอบตัวเอง
ดวงจันทร์
ไม่ใช่
โลก
โลกใช่แล้วอันเล็กๆที่หมุนรอบโลกนี่คืออะไร
ดวงจันทร์
ใช่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกแล้วก็โลกหมุนรอบตัวเอง
ดวงจันทร์
โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบก็คือหนึ่งวัน ดวงจันทร์หมุนรอบโลกหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งเดือน นั่นหมุนครบหนึ่งรอบก็คือหนึ่งเดือนก็เป็นเดือนต่อไปแบบนั้นน่ะแล้วก็ภาพนี้ก็คือทุกๆวันน่ะ ดวงจันทร์เราจะเห็นดวงจันทร์นั้น บางวันมันก็เป็นยังไงพี่จะดูนี่มันค่อยๆเป็นยังไง
ค่อยๆมืด
ค่อยๆมืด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 จนในที่สุด ดับไปเลยมองไม่เห็นเลยอันนี้เขาเรียกว่าข้างแรมแล้วก็พอมันเริ่มเพิ่มขึ้นแบบเนี้ย จนถึง พระจันทร์เต็มดวง
วันนี้เหรอครับ
ใช่เขาเรียกว่าข้างขึ้นถ้าเต็มดวงนี่ก็คือขึ้น15ค่ำก็คือนับไป15วันน่ะ
วัน
เอาใหม่นะขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสองค่ำขึ้นสามค่ำขึ้นสี่ค่ำขึ้นห้าค่ำขึ้นหกค่ำขึ้นเจ็ดค่ำขึ้นแปดค่ำเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเห็นไหม จนเป็น ขึ้น15ค่ำก็พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เป็นแรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำจนถึงแรมแปดค่ำแล้วก็จนในที่สุดก็คือแรม15ค่ำเป็นยังไงครับ
มืด
มืดตึ๊ดตื้อเลยใช่อันนี้ก็คือเป็น ทุกๆเดือนอะทุกๆเดือนมันเป็นอย่างเงี้ย
ตองเหลง
ก็คือถ้าเกิดพูดว่าขึ้น15ค่ำพระจันทร์จะเป็นยังไงครับ ถ้าบอกว่าวันขึ้น15ค่ำพระจันทร์จะเป็นยังไงครับ
ก็คือ
จะเห็นพระจันทร์เป็นยังไง
เต็มดวงกับไม่เห็น
ถ้าขึ้นนะถ้าขึ้นจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงแต่ถ้าเกิดแรม15ค่ำจะเห็นพระจันทร์เป็นยังไงครับ
ไม่เห็น
จะไม่เห็นแล้วถ้าเกิดว่าขึ้น8ค่ำอ่ะ
ก็เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
แล้วถ้าแรม8ค่ำอ่ะ
คืออะไร
แรม8ค่ำอ่ะพระจันทร์จะเป็นยังไง
บุกดูพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ครึ่งเสี้ยวเหมือนกันโอเคนะเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้น15ค่ำ จะเห็นพระจันทร์เป็นยังไงครับ
เต็มดวง
เดี๋ยวคืนนี้ลองดูนะว่าพระจันทร์เต็มดวงจะหน้าตาเป็นยังไงเหมือนอันนี้หรือเปล่าอันนี้จะเห็นใกล้หน่อยจะเห็นพระจันทร์เป็นรูๆขรุขระด้วย
ถ้าเห็นไกลอ่ะ
ถ้าไกลก็จะเดี๋ยวลองคืนนี้พี่จะลองรอดูถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะเห็นพระจันทร์
เดินจะต้องตั้งแต่วันเดียวพวกเราชายจริง สนุกก็จริง วันลอยกระทง